สวัสดีครับ ผมทีนะฮะ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะครับ ไปพบกันได้นะครับ สี่โมงเย็นที่ Funky Villa นะครับ กับคอนเสิร์ต ที AF6 ห้าจุดห้า Richter สั่นสะเทือนแน่นอน ก็เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งที่ ห้า นะครับผม ก็ครั้งนี้ก็เต็มที่กว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ มีเซอร์ไพรส์ต่างๆ เยอะแยะมากมาย และที่แน่ ๆ นะครับ นอกจากทีจะเตรียมอะไรมาเยอะแยะแล้ว มีเพลงที่เตรียมมา มีโชว์ที่เตรียมมาพิเศษพิเศษแล้วก็ยังมีแขกรับเชิญพิเศษ ส่วนอีกหนึ่งคนนั่นคือโรสลินทิพย์นั่นเองนะครับผม มีแขกรับเชิญผู้ชายก็หลายคนแล้ว คราวนี้ก็เป็นผู้หญิงสักหนึ่งทีแล้วกันนะฮะกับกับสาวห้าวสาว สาวห้าวแต่เสียงดีคนนี้โรสลินทิพย์ถ้าเกิดใครอยากมาดูโรสนะครับ หรืออยากจะมาชมคอนเดี่ยวครั้งที่ห้าของทีว่าเป็นยังไงบ้าง มีเซอร์ไพรส์อะไรเด็ดๆ ซึ่งแน่นอนว่าต้องเด็ดแน่นอน ก็มาเจอกันได้นะครับผม ย้ำกันอีกทีวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ สี่โมงเย็นที่ Funky Villa แล้วเจอกันครับ